สวัสดีครับ ลุงโต้งพาทัวร์พากินครับ EP ในวันที่ 19 เดือน 11 นะครับ 65 ครับ พาไปที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ หรือว่าผาเก็บตะวันวังน้ำเขียวไปครับ
ไปนู่นแหละครับ อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับร้านสองข้างทางเริ่มเยอะแล้วครับเมื่อตอนผมมาเมื่อ ปีที่แล้วนี่แหละล่าสุดเส้นนี่ผมมาช่วง ประมาณ ช่วงนี้แหละช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยช่วงเดือนธันวาดินะครับปีที่แล้วจะมานะครับจากแยกตรงว่าแยกไทยสามัคคีครับ นะครับ ก็มาเรื่อยๆเลยแหละครับ เอาตะวันแคมป์ เลี้ยวซ้าย บ้านสุขสมบูรณ์ นะครับ ก็ใกล้ถึงนะครับใกล้ถึงซ้ายมือเนี่ย นะครับผมจำไม่ผิดนี่จะมีโรงขัวกาแฟนี่ถ้าเปิดกระจกรถนี่หอมอุ่มลุ่มเลยล่ะครับ นะครับเดี๋ยวไปกางเต็นท์กางอะไรก่อนครับเดี๋ยวจะมานะครับ เดี๋ยวจะมา แวะชิมนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็คือเอ้ยตรงนี้รู้สึกตรงบ้านสุขสมบูรณ์ทำจุดกางเต็นท์ด้วยเนี่ย ครับ โอ้ตรงนี้ของขายเยอะแล้วหูแม่นี่ เพียบ ทางครับ ข <coughs> วามือนี่ นะครับเป็นสวนดอกไม้ครับ สวนคุณหนูคล้ายนะครับเป็นสวนดอกไม้สวยครับมี เหมาะถ่ายรูปเหมาะสำหรับถ่ายรูปนะครับ เห็นป้ายนะครับเขาบอกแล้วว่า ผาเก็บตะวันอุทยานแห่งชาติทับลานครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็ นะครับ เขาแล้วครับเขามาในเขต นะครับ ผาเก็บตะวันหรืออุทยานแห่งชาติทับลานแล้วครับ นะครับ เอา ตกใจหมดสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มากางเต็นท์ครับ
โอ้มากางเต็นท์เดี๋ยวเชิญไว้แวะตรงนั้นก่อนเนาะลงทะเบียนตรงนี้เนาะลงไปแอบดูหน่อยเนาะ
ตรงนั้นแล้วก็ ครับครับโอเคครับเดี๋ยวพอดีถามเจ้าหน้าที่แหละแกบอกให้จอดรถเนาะเดี๋ยวผมจะมา ลงทะเบียนครับเดี๋ยวจอดรถก่อนครับ ที่ลงทะเบียนก่อนนะครับเพื่อจะเข้าไปพักครับ ติดต่อพี่เจ้าหน้าที่ หลังจากที่ ไปแจ้งไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทั้งหมด มาลุงกับป้าบวกรถบวกค่านอนค่าอะไรก็2 คน130 บาทครับโอ้โหแน่นอนนัก130แต่เมื่อกี้เด้อป้าเด้อนะหันหน้ามาที่ เจ้าหน้าที่ก็ถามว่า พกสัตว์เลี้ยงมาไหมบอกไม่ได้พกมาครับผมก็ตอบเนาะ พกอาหารปิ้งย่างมาไหมผมก็บอกว่าไม่ได้พกมานะครับก็พกแค่เตาแก๊สเพื่อจะมา กินกาแฟต้มมาม่าหรือว่าอาจจะหุงข้าวไข่เจียวแต่ไม่ได้ปิ้งย่างเขาก็บอกโอเคค่ะที่เจ้าหน้าที่ถามว่าพกแอลกอฮอล์มาไหมว่าไอ้ความหมายของเจ้าหน้าที่ก็คือแอลกอฮอล์นี่ก็คือเครื่องดื่มไหมครับป้าเขาตอบเลย มีค่าพกมาหลายขวดอยู่แต่ว่า ไม่ได้เอาลงมาให้แต่ไม่ค่อยได้ฉีดมือดอกทุกวันนี้
อ้าว ก็แอลกอฮอล์ ก็สเปรย์ฉีด
ไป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 
กันโควิดเหรอ
ปวดหัวตึ๊บ เนี่ยดีได้ไม่รับมาก่อน
มันก็แอลกอฮอล์ไหมเหรอเออ
คำถามมันก็จะตอบถามหาแต่ตะบองเขียนไหนก็จะถามหาสักกระเบือโพรงนี่แอลกอฮอล์อย่างนั้น
อ้าว
เย่โอเคครับ ไปครับ ออกแล้วหลังจากที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้พี่ชายกับพี่สะใภ้ก็โทรมา Happy Birthday to you to you นะครับ ครับ นะครับ มาก่อนเขารู้สึกว่า ผมจะลงทะเบียนเป็นคนที่สองในวันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าก่อนหน้าผม นะครับหรือว่าไม่แน่เมื่อคืนเนี่ยอาจจะมีคนมานอน ก่อนก็ได้นะครับ แต่วันเนี้ยเห็นแผนวันที่เนี่ยนะ มีลงมาแล้วหนึ่งช่องนะครับผมเป็นคนช่องที่สองช่องแรกลงก่อนผมนั่นคือ มาสองคนนะครับ แจ้งความประสงค์กางเต็นท์เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆคืนนี้ มีเพื่อนแล้วแหละนะครับเดี๋ยวจะตามมาอีก ตามมาอีก3กับ4อีกเป็น7คนนะครับก็ชุดของผมนี่ก็4เต็นท์นะครับการนี้ปิด6 โมงนะครับ ปิด6 โมงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเร่งลูกชายที่จะตามมากับลูกสาวที่จะมา Happy Birthday พ่อนะครับ ครับ ลานจอดรถลานกลางเต็นท์นี่ออกขวาครับเปลี่ยนจากเมื่อก่อนจะวิ่งตรงไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือลานจอดรถเอ๊ะเขามีรถให้เข็นไหมเนาะแม่มองดูเลยเด้อ มีรถเข็นสัมภาระไหมโอ้ก็น่าจะมีนอนค้างมาคืนได้เลยนะครับเท่าที่ผมเห็น
จอดตรงนี้นะ
นี่
โอ้ไกลดิหนู
โอ้ นะครับ ครับนี่ทางไปลานกลางเต็นท์ครับระยะทาง150 เมตรครับผมนี่150 เมตรอ๋อ
จะไม่ได้
เขาเพื่อ หลีกเลี่ยงตรงจุดที่จุดชมวิวจุดสวยๆครับเขาให้อ้อมจากที่เคยวิ่งผ่านมาข้างหน้าครับเขาให้ออกมานี่ละเขาข้างหลังครับ สุดยอดครับ อันนั้นอาจจะเป็นอ๋อนี่ครับรถจอดนี่ได้หมดเลยเอา นอนเมื่อคืนหลายคันเด้นี่ ใช่น้อยๆเด้นี่ครับนี่ ระยึกคือกันเด้นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมหาทำเลก่อนครับผมก็ถึงแล้วครับถึงแล้วตอนนี้โอ้คิดว่าจะไม่มีคนนะครับ นี่คนเริ่มกางมากันเยอะเยอะแล้วครับนี่ ครับ ครับนี่ พี่นี่แกมาหาคืนละตรงนี้นะครับแกกำลังจะกลับ
ลุงกางคนเดียว3เต็นท์แล้ว วันนี้จะมากาง4เต็นท์ สมาชิกก็หลายอยู่ เริ่มทยอยมาและจ้ะ
ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ นะครับทั้งหมด2ฝั่งนี้2นี่1โน่นอีก1ครับ ครับเดี๋ยวผมที่กางเต็นท์เสร็จเนาะก็มาลานครัว 4289ครับวังน้ำเขียวครับตอนนี้กางเสร็จนะ2คนกับป่าอันนี้อะไรนี่
เกาเหลา
เกาเหลาครับโอ้เกาเหลาต้มยำน้ำข้นนะครับกับ
เกาเหลาต้มยำน้ำข้น
ผัด
ผัด
คะน้าหมูกรอบครับ
คะน้าหมูกรอบ
ครับ สัตว์ก่อนเลยนี่เป็นไง
หืม
อะไรเป็นไง
หิว
ผิวนี่โอเค
อร่อย
อร่อย
อืม
โอ้อร่อยอย่างปลาว่าง นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ออกไปข้างนอกแป๊บเดียว นะครับกลับมาเป็นยังไงครับนี่แทบจะเต็มแล้ว นะครับดีครับก็ทำมาทีหลังก็ต้องไกลน้อย ครับ เยอะนะครับเยอะถึงขั้นมาออกมาทางนี้เลยครับนี่ นะครับมันคนค่อนข้างเยอะเลยครับ นะครับพี่ชายผอ.กกต.เริ่มติดใจแล้วตั้งแต่ที่ว่ามาจุดชมวิวเขาสูงนู่นกับพี่สะใภ้มาแล้วครับ ที่อุตส่าห์มาได้ที่ยังเหมาะนะครับมานะครับนี่หลานชายกมลเพชรเอาแพรวครับนี่ มาถึงแล้วเดี๋ยว ครับโอเคครับเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งตามมาครับ ก็ตอนนี้นะครับ ประมาณสัก5 โมง 5 โมงนิดๆป่าของเขาแล้ว นะครับข้าวไหม้นี่มันข้าวไหม้เขาที่เพิ่งออกจากร้านนะครับ โอ้หอมครับข้าวไหม้ สาบันเองเขาเรียกข้าวไหม้นะครับ แล้วก็ต้มหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่หน่อไม้นะครับที่กินเมื่อคืนตรง เขื่อน อ่างเก็บน้ำสันกำแพงนะครับ หน่อไม้นี่ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลัง อันนี้กำลังจะทำอะไร
ล้างมะขาม
จะพัดหรือว่าจะเอาไปกินครับพอดี
จิ้มน้ำพริกกะปิ
จิ้มพริกกะปินี่โอเค
กับปลาร้าสับ
ปลาร้าซับโอเคครับ รอชุดลูกชายลูกสาวมาก่อน ตอนนี้ประมาณ 5:30ครับตอนนี้นะครับ 5:30นะครับนี่คือบริเวณนะครับตรง ผานี่คือข้างล่างนะครับเดี๋ยวกลางคืนนี่จะมีไฟนะครับพระอาทิตย์กำลังแอบเพิ่งตกนะครับตอนนี้ 5:30นะครับโอ้ครับบรรยากาศสุดยอดครับ ครับนี่คืออากาศนะครับนู่น ท่านผอ.กกต.มาถึงแล้วนะครับพี่ชายเดี๋ยวลูกชายกำลังตามมาครับ บรรยากาศสุดยอด
อันนี้
กำลังกินไหนมีไอเบิร์นนี่
อยากกินทางน้ำตาลเนอะ
ครับ
น้ำพริกปลาร้าเอง
อันนี้น้ำพริกปลาแล้วก็
ปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลา
ปลา
แม่น้ำอะไรนะ
ป่อดูปลาหญิง
ตุนเลสาบ
หนูดูปลาหญิงเตรียมพวกเขามานี่ป่อเราดูปลาหญิงห่อเขามาแล้ว
กับข้าวเยอะกว่าข้าวอีก เน้นกลับ
ครับ โอ้ข้าง
อ่ะ
อันนี้ไข่ต้มนะครับท่านผอ.กกต.ท่านก็ล่างลำอย่างถนัดเลย
พริกปลาร้าไงที่เอาจากตู้เย็นนะ
นะครับ อันนี้ลูกชายเพิ่งมาถึงนะครับ
ไม่ต้ม
สามสาวนี่ครับกำลังเพลง กำลังเตรียมอะไรกันก็ไม่รู้อ๋อเตรียมต้มไข่
แม่มีกับ
แอลสามสาว นะครับกำลังตอนนี้อากาศกำลังเย็นแล้วครับลมกำลังมา นู่น เริ่มหาของสดร้อนๆแล้วก็ยิงครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วหลายอย่าง กำลังโอ้นี่ครัวใหญ่เลยครับนี่ดู ครัวใหญ่เลย
เป็น
ของแพรวเพชรแพรว
เจทันไหมเก๋เปิดน้ำ
กำเพง เมื่อวานได้แชมป์มานะครับ ลูกสาวได้แชมป์เชียร์ลีดเดอร์มา ก็ ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับโอ้นานๆเขาได้รวมกันก็คุยกันเนี่ยสนุกสนาน ที่เรื่องเทิงบ่องแล้วมาลองกองแกงสมาลองกองแกงแล้ว พันนี้ประมาณ20 20 22 23 องศานี่แหละครับ โอ้นู่นกินเสร็จก็พากันอึ่งตึงนั่งตดนี่ตดกันไป ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับผม นะครับ ก็คงจะขอตัวนอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ
ครับผมสำหรับ EP นี้ก็จบกันตรงที่ว่าเขานอนเนี่ยครับก็ราตรีสวัสดิ์เสร็จครับเดี๋ยวนี้ครับ EP ต่อไปตอนจบนะครับ 33/2 ครับเนี่ยครับจะให้เห็นจุดชมวิวผาตะวันตอนเช้าผาเก็บตะวันในตอนเช้านะครับอย่าลืมติดตามนะครับ EP หน้านะครับตื่นเช้ามาก็บรรยากาศมีหมอกหนานิดๆแล้วก็อากาศเย็นสบายครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ EP ต่อไปนะครับฝากติดตามครับลุงโต้งพาทัวร์พากินด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP นี้ครับสวัสดีครับ